สวัสดี FC ช่อง Lungnoi ทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ 7 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่มีผู้สมัครงานอิสราเอลรุ่นที่ 18 มาสัมภาษณ์กันนะครับ ใครมาสัมภาษณ์วันนี้ก็ขอให้ผ่านกันทุกคนนะ วันนี้ลุงจะมาสรุป ในเรื่องของการตัดสิทธิ์นะครับ ว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถตัดสิทธิ์เรา ด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับ จริงๆ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช้คำว่าตัดสิทธิ์หรอกครับ เขาใช้คำว่าเรายินยอมที่จะสละสิทธิ์ แต่ บอกได้เลยว่าหลายท่านไม่ได้ยินยอมจะสละสิทธิ์หรอกครับ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ประกาศแล้วนะครับ และถ้าเราไม่ทำตามนะครับ ก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์สละสิทธิ์ก็ถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วมันก็เริ่มตั้งแต่กระบวนการรับสมัครแล้วนะ การรับสมัครเนี่ยใครยื่นเอกสารไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ถูกตัดสิทธิ์นะครับ อย่างเช่นบางคน มาแบบเถียงกับลุงนะครับ ว่าไอ้สด9ใช้ได้นะนู่นนี่นั่นโอ้โหทะเลาะกัน คือลุงก็ขี้เกียจทะเลาะ จนลุงบล็อกไปเลยนะครับ คือพูดกับคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะครับ แล้วก็ ไม่ได้สน คือไม่ได้ศึกษาเพียงพอแล้วคิดว่าตัวเองอ่ะถูกต้องนะครับ แล้วเป็นไงอ่ะสุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่ตัดสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่การยื่นเอกสารนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มตั้งแต่ว่าคนที่สมัครผ่านแล้วอ่ะมันจะถูกตัดสิทธิ์อะไรบ้างเนาะ สิ่งที่คุณจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องการตรวจประวัติที่อิสราเอลนะครับ เขาจะเรียกว่าการตรวจ name check นะคือทุกคนที่ผ่านการสมัครเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาจะเรียงตามลำดับคิวสัมภาษณ์นะครับ ที่เขาออกเลขลำดับคิวให้เรานะครับ เขาจะส่งไปให้ทางอิสราเอลแล้วไปตรวจสอบประวัติ ทีนี้ถ้าใครไม่ผ่านประวัตินะครับ เช่นบางคนน่ะ เคยไปทำงานที่อิสราเอลแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งเคยไปขอวีซ่าออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถสมัครซ้ำหรือว่า ไม่สามารถจะผ่านการตรวจประวัติที่อิสราเอลได้นะครับ ดังนั้นก็จะถูกตัดสิทธิ์ไป ซึ่ง Lungnoi เคยเตือนหลายครั้งแล้วนะว่า ถ้าคุณจะสมัครเอกชน คุณก็ไปเอกชนให้สุดทางเลย แต่ถ้าคุณจะสมัครงานภาคเกษตรของ TC Thailand นะครับ คุณก็ต้องไม่สมัครเอกชนนะครับ แล้วมายื่นที่ TC Thailand ที่เดียว ใครแบบยื่นสองขานะ มันสุ่มเสี่ยง ใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงแล้วกันลุงก็ไม่ยืนยันหรอกว่ามันจะถูกตัดสิทธิ์ทุกเคสไหม แต่เท่าที่เจอนะครับ บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ การตัดสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้อีกอย่างก็คือกรณีที่ตอนนี้มีพ่อแม่เรา มีภรรยาเรา มีบุตรเรานะครับ ยังทำงานอยู่ที่อิสราเอลอยู่ หรือเคยทำงาน อันนี้ลุงก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาตรวจลึกขนาดไหน แต่ที่แน่ๆระหว่างทำงานนะครับ จะไม่สามารถไปทำงานด้วยกันได้นะครับ ในครอบครัวเนี่ยเขาจะให้ไปแค่คนเดียวนะครับ ยกเว้นพี่น้องนะ ก็คือพี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เขาอนุโลมให้ นั่นคือสิ่งที่ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ในเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขต่อมาก็คือเงื่อนไขการมาสัมภาษณ์นะครับ ถ้าคุณ ไม่มาสัมภาษณ์ตามวันที่เขากำหนดนะครับ คุณก็ถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับ เมื่อก่อนนะครับต้องย้อนไปเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับ การเรียกสัมภาษณ์เขาจะใช้วิธีการส่งทางจดหมาย หรือไม่ก็โทรศัพท์ตามนะครับ แล้วก็ กรณีที่มาไม่ได้เขาก็ให้โอกาสในรอบเก็บตกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านี้ไม่มีแล้วนะ เขายึดการประกาศหน้าเพจ TC Thailand เป็นหลักเลยนะครับ เขาไม่มีส่งจดหมายไม่มีโทรตามแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารที่หน้าเพจ TC Thailand นะครับ เขาประกาศกำหนดวันมาว่าให้หมายเลขนี้มาสัมภาษณ์วันนี้ ถ้าคุณไม่มาก็ถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับ ก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะ เพราะว่า ช่วงหลังสมัครกันเยอะ แล้วครั้นจะไปส่งจดหมายโทรตามเนี่ยการจะส่งมันล่าช้านะครับ เมื่อก่อนน่ะส่งไม่กี่คนเองนะครับ ก็ยังช้าทุกวันนี้โควต้าตั้ง 13,000 นะครับ แล้วจะมารอ ส่งจดหมายโทรศัพท์ตามนะครับ ให้โอกาสมารอบเก็บตก มันคงจะ เป็นไปได้ด้วยความยากลำบากนะครับ นั่นคือ เงื่อนไขที่2เนาะที่เราจะถูกตัดสิทธิ์ได้ มาถึงเงื่อนไขที่3นะครับ เงื่อนไขที่3คือเงื่อนไขการ เอาเอกสารมาให้เจ้าหน้าที่วันสัมภาษณ์นะครับ เงื่อนไขนี้คือเขาจะมีการบอกว่าเขาจะใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ตัวเอกสารที่เป็นปัญหาเลยก็คือตัวประวัติอาชญากรรมนะครับ ตัวประวัติอาชญากรรมหลายท่านน่ะ เข้าใจว่าไปขอที่โรงพักนะครับ แล้วรอได้เลยในวันเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่รับเอกสารที่ยื่นทางออนไลน์นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาอนุมัติ ว่าตอนนี้เขาตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราต้องไปรับนะครับณสถานที่ที่ในเว็บมันกำหนดไว้นะครับ ว่าให้ไปรับที่พิสูจน์จังหวัด หรือบางคนก็จะมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ต้องใช้เวลา เช่นตำรวจอาจจะใช้เวลา 7-15 วัน บางคนขอไม่ทันนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าบาง คนขอเอกสารไม่ทันนะครับ ก็จะถูกตัดสิทธิ์นั่นเอง ถ้าไม่มีเอกสารมาให้นะครับ ไม่มีอารมณ์อร่วยนะครับ คือวันสัมภาษณ์ต้องมีเอกสารใบตรวจประวัติอาชญากรรมเท่านั้น และเงื่อนไขต่อมาก็คือประวัติอาชญากรรมนั้นนะครับ ต้องขึ้นว่าไม่พบประวัติ ขึ้นว่าพบประวัติไม่ได้เลยนะครับ มีเคสเดียวที่เขาอาจจะอนุโลมให้ ใช้คำว่าอาจจะนะ ลุงไม่ชัวร์เรื่องข้อมูลตัวนี้นะครับ แต่เท่าที่ทราบก็คือคดีทหาร ถ้าคดีทหารเนี่ยเขาอนุโลมให้ แต่นอกนั้นนะครับ ถ้าขึ้นว่าไม่พบประวัติไม่ได้เลย คุณต้องไปคัดแยกให้เรียบร้อยก่อน ถ้าคัดแยกเสร็จต้องไปตรวจใหม่นะครับ จนมันขึ้นว่าไม่พบประวัติถึงจะเอามายื่นได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใบตรวจประวัติอาชญากรรมนั้น ต้องนะครับมีอายุไม่เกิน 6 เดือน นับตั้งแต่วันออกเอกสารนะครับ ประเด็นนี้ลุงพูดในคลิปเมื่อวานแล้วนะครับ ว่ากลับไปกลับมานะว่านับยังไงกันแน่ ล่าสุดนะครับ ยืนยันชัดเจนใช้ตรงหน้าแรกนะครับ ตรงวันที่นะครับ กลางเอกสารเลย มันจะมีวันที่ที่เข้าออกเอกสารอยู่ ใช้ตัวนั้นนะครับ แล้วนับไปอีก 6 เดือน แต่แนะนำนะครับ พอได้สัก 4 เดือนเกือบ 5 เดือนเนี่ยคุณทำใหม่ได้เลย มันมีโอกาสที่คุณจะขอไม่ทันแล้วจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะครับ เงื่อนไขต่อมาที่จะถูกตัดสิทธิ์ก็คือ การตรวจค่า BMI นะครับ คือความสมส่วนของร่างกายเรา ส่วนสูงกับน้ำหนักนะครับ ว่าเราอ้วนมากไปไหมผอมมากไปไหม การตัดตรงนี้นะครับเขายึดค่า BMI ที่ 18 ถึง 30 นะครับ เกินมานิดนึงก็ไม่ได้ ขาดไปนิดนึงก็ไม่ได้ บางคนอาจจะเถียงว่าเจ้าหน้าที่อารมณ์อร่วย อันนั้นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แต่ละคนนะ แต่เราต้องยึดตามที่เขาประกาศไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นก็ให้รู้ไว้ว่าสิ่งนี้มันตัดสิทธิ์คุณได้นะครับ มาถึงเงื่อนไขมันเลขที่เงื่อนไขที่เท่าไหร่ละเอาเงื่อนไขต่อไปแล้วกันนะครับจำเลขไม่ได้ละอายุเยอะละ เอาเป็นว่าเงื่อนไขต่อไปนะครับ ที่จะถูกตัดสิทธิ์ได้ก็คือ เรื่องการตรวจสุขภาพนะครับ ซึ่งการตรวจสุขภาพเนี่ยต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เขากำหนดเท่านั้น หลายท่านอาจจะไปตรวจโรงพยาบาลไหนไม่รู้ แล้วบอกหมอบอกว่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ แล้วเอามายื่นกับเจ้าหน้าที่ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปตรวจให้เสียเงิน เพราะสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่จะกำหนดเองว่าให้เราไปตรวจโรงพยาบาลไหน การตรวจสุขภาพตอนนี้นะครับมี 2 รูปแบบด้วยกัน คือมาตรวจวันที่สัมภาษณ์เลย กับมาตรวจหลังวันสัมภาษณ์นะครับ แล้วแต่ที่เจ้าหน้าที่จะประกาศแล้วกัน มันมีเหตุผลเรื่องชะลอการจัดส่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และผลการตรวจสุขภาพนะครับ ถ้าผ่านแล้วก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ เพราะว่า รุ่นที่ 18 เจอปัญหาว่าชะลอการจัดส่งไปเดือนนิดๆนะครับ แล้วรอบนี้ดันเข่งซะอย่างนั้นนะครับ จากที่รุ่นที่ 17 อารุ่มอร่วยให้ยาวเลยนะ 7-8 เดือนก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ปรากฏว่ารุ่นนี้ไม่ยอมนะครับ น่าจะประมาณ 3-4 เดือนละกันนะครับ ไม่ confirm ข้อมูลนี้นะ เพราะว่า บางกลุ่มตอนนี้ ตรวจได้แค่ 3 เดือนกว่าก็ถูกให้ตรวจเพิ่มเติม เขาใช้คำว่าตรวจเพิ่มเติมนะ เขาไม่ได้บอกว่าตรวจใหม่ ใช้คำว่าตรวจเพิ่มเติม เพราะว่าการจ่ายเงินจ่ายแค่ 1,500 นะครับ แล้วก็ยังมีการตรวจค่า BMI ด้วยนะ ก็มาตรวจอีกรอบนึงนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ถูกตัดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณผ่านการตรวจโรคถ้าคุณผ่านการตรวจโรคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานอิสราเอลนะครับ เกิน 80% แล้วล่ะ เพราะคุณจะเข้าสู่กระบวนการจับคู่ ระหว่างตัวเรากับ นายจ้างนะครับ ที่เราจะไปทำงาน ถ้าจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะส่งให้นายจ้างพิจารณา แต่ส่วนใหญ่นะครับ90%นายจ้างจะไม่ปฏิเสธนะครับมีน้อยมากนะครับที่จะปฏิเสธเหตุผลลุงเคยทำคลิปพูดคุยแล้วนะครับไม่พูดซ้ำละเอาเป็นว่านะครับ ก็ 90% นะครับที่นายจ้างเขาจะ จับคู่กับเรานะครับไม่ปฏิเสธว่างั้นเถอะจากนั้นเมื่อนายจ้างนะครับตอบรับการจับคู่ ของโครงการ TC เรียบร้อยแล้วนะครับนายจ้างก็จะไปดำเนินการเรื่องวีซ่านะครับทีนี้มันก็จะไปเจออีกชั้นหนึ่งแหละตรงที่ว่าพอไปขอวีซ่าแล้ว ไม่ผ่านนะครับเนื่องจาก ไปยื่นสมัครบริษัทเอกชนไว้นะครับแล้วบริษัทเอกชนนั้นดันยื่นเรื่องจนถึงขั้นผ่านแล้วมันกลายเป็นว่า ปัญหาทางระบบของประเทศอิสราเอลนะไม่ใช่ทางไทยนะเขาบอกว่าคนคนนี้เคยได้รับวีซ่าแล้วนะครับไม่อนุญาตให้ขอซ้ำนะครับเป็นปัญหานี้จริงๆดังนั้นอย่างที่ลุงบอกต้นคลิปนะครับว่าเลือกเส้นใดเส้นทางหนึ่งถ้าเจอปัญหานี้ลุงก็ยังไม่รู้วิธีแก้นะ ก็ซวยไปนะครับ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ในขั้นตอนนี้ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับที่เราจะถูกตัดสิทธิ์นะครับก็คือ เรื่องของการเข้ากลุ่มไลน์ เพื่อเข้าเที่ยวบินนะครับเขาจะประกาศว่าจะมีกลุ่มไลน์เดินทางนะครับว่าเราจะบินเดินทางวันไหนเมื่อเขาประกาศออกมานะครับเราต้องเข้ากลุ่มให้ทันตามวันที่เขากำหนด มีบางท่านบอกว่าไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่อารมณ์อร่วยก็แล้วแต่พวกท่านนะ คือลุงจะพูดในแง่ของ การประกาศของเจ้าหน้าที่เท่านั้นเราต้องทำตามนะครับเราจะไปเสี่ยงชีวิตเลยนะครับส่วนใครเข้าไม่ทันยังไงจะไปขอร้องเจ้าหน้าที่ไปขอความเห็นใจเป็นเรื่องของคุณนะคุณไปทำกันเอาเองนะครับนั่นคือ สิ่งสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่จะตัดสิทธิ์คุณได้นะครับ ถ้าคุณผ่านเรียบร้อยแล้วทีนี้จะเข้าสู่กระบวนการนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่จะจัดเที่ยวบินให้คุณแล้วก็คุณก็จะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ นอกนั้นนะครับถ้าคุณถูกตัดสิทธิ์นะครับ คุณต้องมาพิจารณาว่าเจ้าหน้าที่เคยประกาศไว้ไหมถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เคยแจ้งเงื่อนไข อะไร ที่ชัดเจนนะครับแล้วจู่ๆมาตัดสิทธิ์คุณ ลุงก็แนะนำเลยนะครับว่าคุณร้องอย่างเดียวนะครับคุณจะร้องใครก็สุดแล้วแต่จะมาด้วยตัวเองจะยื่นหนังสือก็สุดแล้วแต่นะ อย่างเช่นเคยเจอเคสที่ว่า มีบางคนบ่นว่าเจ้าหน้าที่จะตัดสิทธิ์เพราะเหตุผลไอ้ใบตรวจประวัติอาชญากรรมตำรวจไม่เซ็นนะครับซึ่งตอนนั้นลุงก็บอกว่าเฮ้ยไปร้องเลยเพราะเขาไม่เคยบอกจู่ๆจะมาบังคับกันได้ยังไงถูกไหม แต่ทุกวันนี้เขาประกาศชัดเจนแล้วนะในประกาศล่าสุดของเขา ถ้าจำไม่ผิดข้อที่4นะครับเขาบอกแล้วว่าจะต้องมีลายเซ็นของตำรวจ ถ้า เขาประกาศมาแบบนี้นะครับคุณร้องไม่ได้ละนะเข้าใจสิ่งที่ลุงพูดนะคือถ้าอันไหนเขาไม่ได้ประกาศ นะครับแล้วเขามาตัดสิทธิ์คุณอันนั้นคุณร้องได้นะครับ แต่ถ้าอันไหนเขาประกาศชัดเจนแล้ว ไม่มีสิทธิ์ร้องนะครับอย่างค่า BMI เนี่ยเขาประกาศชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าคนจะไปทำงานที่อิสราเอลอ่ะ ต้องมีค่าเป็น BMI 18 ถึง 30 จู่ๆเขามาตรวจซ้ำแล้วเขามาตรวจค่า BMI ซ้ำด้วยนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขานะร้องเรียนไม่ได้เราทำได้แค่ขอความเห็นใจเท่านั้นนะครับว่าเราเตรียมตัวไม่ทันจริงๆไม่คิดว่าจะมีการตรวจซ้ำนะครับโอเคหวังว่าคลิปวันนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่เป็นประโยชน์ กับทุกคนแน่นอนนะครับลุงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการไปทำงานที่อิสราเอลนะขอให้ไปทำงานที่อิสราเอลอย่างเร็วที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดด้วยนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ เสียงหายเลยเนาะ โอเคนี่คือบรรยากาศนะครับที่ลุงมาวิ่งตอนเช้าๆนะครับ ใครมาสัมภาษณ์นะครับ แล้วตื่นเช้าจะมาออกกำลังกายก็ได้นะครับตรงนี้เขาเปิดให้มาวิ่งได้ครับ